งานแม่เยอะ แม่รู้แม่ไม่มีเวลาได้คุยกับลูก แต่ลูกต้องไม่งอแง ไม่ขี้โกรธ เข้าใจไหม เข้าใจไหม อย่าเอาแต่ใจ ไม่ต้อง ฟังแม่ นี่ มีหูต้องรู้เรื่อง นะ แม่ยุ่ง แม่ออกข้างนอก ไปนู่นไปนี่ไปนั่นให้พ่อ นะ ดี้ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมกินน้ำ ไม่ไปสุขา แม่ตรวจดูอาหารก็ไม่กิน ห้องน้ำก็ไม่เข้า ดี้อย่ามาแกล้งหลับเลย ไม่เอา เออ ฟังแม่ด้วย อันไหนช่วยกันได้ก็ช่วย เข้าใจไหมครับ แม่ยุ่ง ไม่ได้ยุ่งทุกวัน เป็นบางวัน โอเค นะ โอเคครับ เข้าใจนะ ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องขี้งอน ไปกินข้าว นะ แล้วมานอนหนุนหัวโต๊ะตรงนี้มันก็ปวดหัวสิตรงเนี้ย หืม